ที่บ้านผมมีไม้ปาเก้อยู่ แผ่นหนึ่งนะครับที่เสียหายกำลังจะสาธิตวิธีการซ่อมไม้ปาเก้ ที่ กาวเขาไม่ค่อยดีนะครับแผ่นนี้ครับเป็นแผ่นที่มีปัญหาแผ่นนี้ฮะ ผมกำลังจะดึงแผ่นไม้ปาเก้ขึ้นมา ก็กดมุมด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ง้างออกมา เพราะว่า ช่างเขาคงติดกาวไว้ไม่ครบจุดนะครับก็คือไม่ทั่วถึงทำให้แผ่นไม้ปาเก้ไม่ติดกับพื้นซีเมนต์ที่อยู่ด้านล่าง ผมก็จะใช้กาวนะฮะ เป็นกาวลาเท็กซ์ครับ กาวลาเท็กซ์ก็ยังหนืดๆอยู่แล้วก็หา อะไรก็ได้นะครับของผมก็ใช้ดินสอที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับจุ่มลงไปใน กาวลาเท็กซ์แล้วก็มา ราด บริเวณพื้นนะครับเดิมเขาติดไว้นิดเดียวเองนะครับผมติดให้ทั่วเลยใช้ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเปลืองนะครับติดเข้าไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ วางทับกลับไปที่เดิม เรียบร้อยครับนี่คือวิธีการซ่อม ไม้ปาเก้ที่ เวลาเดินแล้วมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับ